เป็นใหญ่ ข้าจะไม่ตายตายไม่เป็นเพราะความหลงนะ หลงว่าตัวเองจะไม่ตายถ้าระลึกถึงว่าโอ้ข้าเนี่ย อีกสักวันหนึ่งข้าจะต้องไปอย่าง ผู้ที่เขาเกิดก่อนนะเขาไปมันไปรู้กี่คนต่อกี่คนเขาตายมาแล้วกี่คนต่อกี่คนแล้ว เราก็คงจะไปตามนั้นแหละ มันจะลดความโลภลงแล้วนะลูกหลานนะมันจะลดความโลภความโกรธความหลงลง ในจิตในใจของพวกเรา ถ้าว่าพวกเราไม่ระลึกถึงความตายเนี่ยไม่แต่เอามันเอามันอยู่ตลอด <laughs> ผลที่สุดนั่นแหละ จะเอาขนาดไหนล่ะเอาไปถึงโลงถึงหีบถึงโลงใช่ไหม เเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันต้องพอประมาณมันก็น่าจะเพียงพอนะ อันนี้เป็นความเห็นของ หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่ออยู่ในป่าในดง เราเล่าเก่าๆให้พวกเราท่านทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่เนี่ยจริงไหมหลวงพ่อพูดนะ ถ้าเราลึกถึงความตายสบายนัก หักรักหักหลงในสงสาร ให้เขาระลึกถึงความตายมันมีเมืองพอนะลูกหลานนะ ถ้าเราไม่ระลึกถึงความตายเลย กิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงนะมันจะเหยียบย่ำหัวใจของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ เห็นพญามันทาตุราช พญามันทาตุราชพระพุทธเจ้าเสวยเป็นชาติขี้โลภมันไป พระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นชาติดีก็มีได้ ชาติละ กิเลสราคะก็ไปบวชเป็นฤาษีชีไพรอยู่ในป่าจากนั้นก็ขึ้นไปสู่พรหม ชาติเป็น โทสะเองกับโมโหโกรธ ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ธาตุที่โมหะ คือความหลงก็มี พระพุทธเจ้าเกิดมาทุกภพทุกชาติได้ทุกรสทุกชาติ ความเป็นมาของพุทธะพระพุทธเจ้าท่านต้องได้เกิด เป็นสัตว์ ในพระไตรปิฎกท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดเป็น เป็นประเภทสัตว์ที่ไม่มีกระดูก ไม่มีกระดูก แล้วก็ไม่เล็กกว่าอะไร ไม่เล็กกว่าตั๊กแตนอะไรนั่นนะ ท่านโตท่านพูดนะ ในพระไตรปิฎก คือพวกปิงพวกไส้เดือนพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิด ก็นอกนั้นขึ้นมาพระพุทธเจ้าเกิดเมื่อนกกระจิบนกกระจาบ เออเป็นเก้งเป็นกวางเป็นช้างเป็นเสือเป็นหมูเป็นหมาเกิดหมด เสวยพระชาตินะ แต่ชาติหนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นพญามันทาตุราชนะ พอมันทาตุราชพระองค์ก็เป็นผู้ เป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้ทรงธรรม แต่ว่าความขี้โลภในใจมันมีนะ ความโลภคนนี้มันมี มันอยู่ในใจเนี่ยมันอยาก ไม่เพียงเพียงพอต่อมาได้เป็นพระเจ้าประจักรพรรดินะ พระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็ มีมียะมียานแก้วคล้ายๆเขามีเครื่องบินพิเศษนะ เหาะไปผู้อื่นทำไม่ได้ใช่ไหมมีแต่พญา จักรพรรดิเท่านั้นทำได้มีได้ เหาะไปประเทศไหนเขาก็สวาพิภักดิ์ยอม ถวาย ถวาย บ้านเมืองให้กับพระเจ้าจักรพรรดิ แปลว่าในจักรวาลพระเจ้าจักรพรรดิไปหมดถ้าทุกวันนี้ก็คงจะ บินไปอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส รัสสงรัสเซียแอฟริกาตะวันออกกลางก็ลักษณะนั้น ไปไปประเทศไหนก็สวาพิภักดิ์หมด ยอมยอมให้พระเจ้ามันทาตุราชเป็นใหญ่ พญามันทาตุราชก็มีพระบัญชาทุกคนต้องเป็นผู้มีศีลมีธรรมนะ อย่าเบียดเบียนกันนะ ให้มีศีลห้านะ อันนี้ก็คือความเป็นมาแต่ พญามันทาตุราชเนี่ยเกิดความโลภ ได้ ได้เป็นผู้ปกครองใน พิภพเนี่ยพอแล้วนะ พระอินทร์อยู่บนสวรรค์ จะเห็นพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรจักรพรรดิมันทาตุราชเนี่ย เป็นผู้ทรงคุณธรรม เราก็ควรจะ ทูลเชิญขึ้นมาเป็นมิตรเป็นสหายกัน ขึ้นมาสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอเดี๋ยว พระอินทร์ก็เลยส่งให้มาตรีเทพบุตร ขึ้นลงมารับ ลงมารับ พระเจ้ามันทาตุราชขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ พ่อที่นี่ก็ พระอินทร์ก็แบ่งให้ครึ่งหนึ่งเองเลย แบ่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แปลว่าใหญ่ทีเดียวละ แต่มีอะไรก็ปรึกษากัน แต่พญามันทาตุราชเนี่ยเกิดความโลภในใจนะ เออคล้ายๆกับอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ย เป็นใหญ่ในเมืองมนุษย์ทั้งหมด ถ้ามันมาอยู่สวรรค์เนี่ยทำไมยังนั้นเราได้เอาเพียงครึ่งเดียวนะเราจะไม่เอาทั้งหมดไม่ได้เหรอนะ นี่นะเป็นความโลภนะ พญามันทาตุราชความโลภเหมือนกัน เออทั้งที่พระอินทร์แบ่งให้ครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่พออยากจะได้ทั้งหมด เออต่อมาก็คิดฆ่าพระอินทร์นะท่านเออ เมืองมนุษย์เราคิดฆ่ากันได้เด้ คิดฆ่าคนนั้นคิดฆ่าคนนี้คิดฆ่าได้ฆ่าได้จริงๆเหมือนกันมนุษย์นะ ถ้า ตัวเอง มีชั้นเชิงแล้วก็ให้คนอื่นเป็นคนฆ่าตัวเองเป็นคน ให้แนวความคิด แต่ บนชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มันคิดไม่ได้นะ มันเป็นยังไงเพราะขึ้นไปมันเพราะบุญเลย บุญกุศลเป็นของใครของเรา แต่ได้ขึ้นมาก็เพราะว่าพระอินทร์เห็นว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมศีลธรรม เป็นใหญ่ใน เป็นใหญ่ในพื้นพิภพ จึงได้ทูลเชิญขึ้นไปบนชั้นสวรรค์ แต่พอไปอยู่ชั้นสวรรค์ลืมเจ้าของหลงเจ้าของมาเนี่ย คิดว่าเจ้าของจะตายไม่เป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ อยากจะฆ่าพระอินทร์เนี่ยเพื่อยึดทั้งหมดเลยบนชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอคิดเท่านั้นแหละ คิดอยากจะฆ่าพระอินทร์เท่านั้นจะวางแผนฆ่าพระอินทร์เท่านั้นนะ จิตใจมันก็เศร้าหมองนะท่านแค่ว่าหมดบุญเลยนะ พอมันจิตจิตใจมันเป็นอกุศลนะ จิตใจไม่ ไม่เป็นกุศลนะเป็นใจจิตใจเป็นอกุศลเป็นจิตใจเป็นบาปนะ พอจิตใจจะฆ่าคนอื่นนะ จิตใจเศร้าหมองนั่นนะพอเศร้าหมองก็ตกลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เออ ตกลงมาชั้นดาวดึงส์ เออตกมามาตกมาถูกอุทยาน สวนอุทยานที่ตัวเองสมัยปกครอง อยู่เมือง นะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พอตกลงมาทีนี้ก็ แบบนั่นแหละตกลงมาเขาก็ไม่รู้นะอุทยานในอุทยานเขาอ้าว คนนี้เขามาอยู่ยังไงอยู่นี่ ในอุทยานก็เข้าไปถาม ท่านนี้ก็บอกเอ้ยข้าเนี่ยพญาเป็นพญามันทาตุราช ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นั่นแหละตกลงมาจากสวรรค์ชั้นสวรรค์แล้ว ให้ไปบอก นี่แหละ พระเจ้าแผ่นดินอยู่ในเมืองเนี่ยนะเมืองพาราณสีเนี่ยเขามาหาเรา เรานะ ตอนนี้เขาก็งงเหมือนกันนะเพราะมันมันมันหลายรุ่นแหละเป็นรุ่นรุ่นเหลนหลานล่อนนะเพราะตัวเองไปอยู่สวรรค์อายุยืนเนี่ย จากนั้นเขาก็เข้าไปบอกพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินก็ตื่นตระหนกเหมือนกันก็มากันมาซักไซไล่เลียงให้หมดชาย พญามันตุราชพระเจ้าทวด หายเงียบไปคือไปสู่สวรรค์ พวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นประวัติมาอยู่เนี่ย แล้วก็พวกหลานเหลนเนี่ยก็เออเอาเมื่อพระองค์ ได้ลงมาแล้วก็ขอให้พระองค์เป็นทรงเสวย เสวยราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไป พญามันทาตุราชไม่ยอม บอกว่าเออลูกหลานได้ ไป เออต่อไปนี่ประจานให้ประจานตัวเองเหมือนกันนะประจานตัวเอง ให้พวกท่านทั้งหลาย ตีเป็นขบวน ตีฆ้องร้องป่าว ว่าพญามันทาตุราช ขึ้นไปอยู่อยู่ เป็นพญาพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองแผ่นดิน ทั่วโลกแดนดินแดนทั้งหลายเป็นของพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหมด จากนั้นก็พระอินทร์เอาขึ้นไปบนสวรรค์ ก็ได้เป็นพระพระอินทร์ก็แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง แต่พระเจ้ามันทาตุราชเล่าเนี่ยเกิดความโลภ อยากจะได้แผ่น ปกครองเป็น ทั้งหมด ให้เป็นของเรา บนสวรรค์สันดาวดึงส์ เพราะนั้น ข้าข้าจึงได้ตกลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะ จิตใจของข้าพเจ้าเกิดความโลภ ทิดกรรมทำกรรมชั่วคิดความทำความชั่ว คิดอยากจะฆ่าคนอื่น เพราะนั้นให้พวกเธอท่านทั้งหลายตีปักตีปัก กองประกาศ ก้องร้องร้องเป่าให้ทั่วทุกแห่งหนนะนะว่าพระเจ้ามันทาตุราชเนี่ยมีความโลภมาก ได้ไปได้ ปกครองในพื้นแผ่นดิน ทุกแห่งหนแล้ว เป็นสมบัติของตนเองแล้วขึ้นไปบนสวรรค์ ได้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครึ่งหนึ่งเอก แล้วอยากจะได้ทั้งหมด เพราะนั้นบาปกรรมที่เราข้าพเจ้าเป็นบาปอกุศล จึงได้ตกลงมา นี่แหละความโลภเป็นของที่ไม่ดีขอประกาศให้ คนทั้งหลายทั้งโลกได้ทราบ ว่าความโลภความนี้นะมันมีไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมหาสมุทรทะเลยังมีขอบ ยังมีกรอบยังมีขอบมันอยู่ในจุดที่จุดไหนน้ำมหาสมุทรทะเลถึงจะกว้างแสนกว้างก็ยังมีขอบยังมีฝั่งฝา แต่ความโลภของมนุษย์อยู่ในจิตใจเลย มากกว่านั้นพระเจ้าจะ พระเจ้ามันทาตุราชพูดนะ <laughs> มากกว่าน้ำมหาสมุทรทะเลไม่มีที่สิ้นสุดความโลภของมนุษย์มีแต่อยากอยากอยาก อยากจะได้ทั้งหลายทั้งปวงมาเป็นสมบัติของตนเอง นี่แหละ ขอให้พวกเธอท่านทั้งหลายไปประกาศนะ ความโลภของพญามัจจุราชไม่มีที่สิ้นสุด จนได้ บาปกรรมจะได้ตกลงมาจากสวรรค์ จากนั้น ท่านก็ไม่อยู่ไม่นาน ท่านก็ได้สวรรคตนะ นี่แหละชาตินั้นเป็นชาติ เราเสวยเป็นพระเจ้าพญามันทาตุราช ชาติขี้โลภท่านว่าพระพุทธเจ้าท่านว่าท่านก็ท่านก็บอกอย่างนั้นนะ อันนี้เราอ่านในพระไตรปิฎกโอ้ โลภเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆท่านนั้นละเราได้อ่านได้ศึกษาแล้ว เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะความโลภเนี่ยทำให้ตัวเองจิบหาย ทุกข์ทรมานได้เพราะความอยาก ตามไม่จริงอาหารการบริโภคของเราเห็นไหม กินเพียงจานเดียวก็อิ่มแล้ว แล้วก็ของใช้ อย่างผ้าจีวรนั่นก็ห้าหกปีก็ไม่ขาด ผ้าสบงเออขาดเร็วหน่อยปีสองสามปี ผ้าองสงอังสะ ที่พักพาอาศัยศาลาหลังนี้ เราก็อยู่ได้กุฏิเราก็อยู่ได้ แต่ละหลัง ที่พักพาอาศัยของเราก็อยู่ได้ มันก็น่าจะเพียงพอนะ อันนี้ถ้าไม่ถ้ามีได้มาโดยเป็นธรรมก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าไปโลภเอาของคนอื่นมาเป็นสมบัติของตนเองไปโลภเอาของหลวงบ้างไปโลภเอาของ สาธารณะบ้างไปโลภเอาของใครต่อใครบ้าง มาให้เป็นสมบัติของตนเองอันนั้นเพราะว่าความขี้โลภ พระพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะตำหนิอย่างมากของความขี้โลภคำนี้นะ แต่ถ้าได้มาโดยเป็นธรรม เราทำการทำงาน เราปีกกรีดยางแล้วก็มาขาย ราคาขายได้ราคาถูก ราคาเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเราก็เก็บ ก็ได้มาโดยเป็นธรรมอันนี้เรียกว่า ไม่ใช่โลภนะลูกหลานตัวนี้แปลว่าได้มาโดยเป็นธรรมด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความสามารถของเรา แต่เราไป กรีดยางก็จริงอยู่แต่ไปขโมยยางเอาสวน สวนยางคนอื่นเขา เอามาผสมผสานกับตนเองนั่นแหละโลภแล้วนะท่าน โลภแล้วท่านตรงนั้นแหละ ไปขโมยเอา ขี้ยางของคนอื่นมาใส่ตัวเองนะนั่นเป็นว่าโลภแล้วนะ แต่ไม่แต่เป็นเป็นของตนเองด้วยมาโดยเป็นธรรมด้วยน้ำพักน้ำแรง อันนั้นไม่ใช่ว่าจัดเป็นความโลภถึงจะได้มากก็ไม่จัดว่าเป็นความโลภนะ เป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่จัดว่าเป็นความโลภมันได้ถูกต้องมันถูกต้องตามหลักธรรม แต่ถ้าว่าทำผิด ไม่ทำไม่ถูกต้องนะถึงจะ บาทห้าสิบสตางค์ก็คืออันนั้นนะคือผิดแล้วท่าน อันนี้ให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้ศึกษาดูให้ดีครับว่าความโลภและความไม่โลภนะคืออย่างไรอย่างไรจุดไหนอย่างไรนะ นี่แหละอันนี้ก็ให้ พวกเรา ทุกๆคนนะที่พูดกล่าวให้ฟังนะกันนะ แต่ถึงยังไงก็ให้ระลึก ถึงมรณะภัยคือความตายเอาไว้ก่อน พวกเราถ้าระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอนะ กิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงเหล่านั้นมันจะไม่เข้ามานะถึงเข้ามาก็เข้ามา ไม่เต็มที่นะ เพราะว่า เรามีเกาะเรามีที่กำบังไว้อยู่ตายนะเรานะ อีกสักวันหนึ่งข้างหน้านะ เรามีคุณงามความดีเพียงพอหรือยัง เรารักษาศีลเพียงพอหรือยัง เราให้ทานเพียงพอหรือยัง เราเก็บหอมคุณงามความดีเพื่อเตรียมจะโดด ข้ามภพข้ามชาติไปต่างประเทศ เรามีทุนเพียงพอหรือยังที่เราจะไปต่างประเทศได้ ถ้าว่าเราจะไงเราต้องจำเป็นได้ต้องต้องเขาต้องไล่ ไล่เราออกนอกประเทศอยู่แล้วนะคือความตายนะไล่นะ ในเมื่อเราออกไปต่างประเทศเรามีเสบียงเพียงพอหรือยัง อุปกรณ์ในการเดินทางไปสู่ภายข้างหน้าเราเตรียมพร้อมหรือยัง บัตร เอ ที เอ็ม เรามีได้ยัง เพชรนิลจินดาที่เราจะออกติดตัวไปด้วยเพียงพอหรือยัง สิ่งเหล่านี้เราต้องได้คิดนะเมื่อถึงยังไงเราต้องได้ ข้ามภพข้ามชาติแน่ๆนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่าเตือนเตือนกันพุทธ หลวงปู่หลวงตาเนี่ยก็เล่าเล่าเก่าๆให้ พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง ถ้าหลวงปู่หลวงตาไม่เตือน ให้ฟังพวกเราอาจจะ มาคิดไม่ออกในจุดนี้นะ แต่พวกเราบางคนก็เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็เออหลวงพ่อนี่มีแต่เอาเรื่อง เรื่องไม่เป็นมงคลเรื่อง ที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองมาพูดนะแต่ตามไม่จริงไม่ใช่นะลูกหลานนะ พระพุทธเจ้านักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย ถ้าเราระลึกไว้อยู่เสมอจิตใจของเราจะ ไม่เศร้าหมองนะคล้ายๆกับฟิตตัวไปอยู่เสมอว่าข้าพเจ้าเนี่ยต้องทำดี ต้องคิดดีต้องทำดีพูดดีเท่านั้นสิ่งที่มันไม่ดี เรื่องกิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลง จะไม่มีในจิตใจของข้าพเจ้านะ เราต้องคิดอย่างนั้นนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ เอาตอนนี้ไปรับพรนะแต่เนี่ยนะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
อาสันตา
ปาวาสิโต สัพพะเว รามาติ กันโต เนมุโต จตุวังภาวาสัพ พิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทานาสี ลิจาเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากาโตเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตัง
อาเกบุเทปัสสนานังดากิเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเกสังเคปสันนานังปุญญาเกเตอนุตตเรง
อาคาสมิงนานังอนัตตัง
อากังปุญญังภวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาตาดาตาเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมรติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา